สายด่วนโค้งสุดท้ายให้ปังงวดนี้นะ สิบหก กรกฎาคม หกหก
I spent the last two weeks just grinning. I spent the last two weeks just grinning.
คำเตือน ทางช่องเป็นเพียงสื่อในการนำเสนอแนวทางสำหรับสลากกินแบ่งรัฐบาลไม่มีเจตนาอื่นใด โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม สวัสดีคืนหมาหอนค่ะทุกคน โค้งสุดท้ายแล้วพรุ่งนี้ประกาศผลสอบอย่างแน่นอนนะ มาลุ้นไปด้วยกันว่าเลขไหนจะเข้าเจ้าไหนจะวินนะคะ ลุ้นโหวตนายกที่ว่าตึงเครียดยังไม่เท่าลุ้นว่าเลขไหนจะมาตึงจัดโอ้ยตายแล้วนะคะ หนูยืนงงในดงเลขอยู่นะครูอ่ะไม่ต่างกันนะคะคุณครูก็งงเช่นเดียวกัน หวังว่าเราจะสอบผ่านไปด้วยกันทุกพื้นที่เลยนะคะ คลิปนี้เป็นการคัดเน้นๆ สมุดมาปากกาพร้อมนะคะ ทุกคนไม่มีใครทราบว่าเลขไหนจะมา เราได้แต่ภาวนาว่าขอให้ออกตัวที่เราการเลยนะคะ มาเริ่มกันเลยนะคะ เพื่อไม่เป็นการเสียเวลา มาเริ่มกันจากเลขของแอดรัชนกมีโชคนะคะ ทุกคนเป็นเลขสรุปของเขาสรุปงวดนี้ สิบหก กรกฎาคมนะคะ สรุปบนฟ้านะใบนี้ สาม ตัวให้เน้นๆเม็ดเดียวเขาบอกว่าเด่นมากเป็นพิเศษ นั่นก็คือเลข สองสองเก้า นั่นเองนะคะ ส่วนข้างล่างนะคะ สาม ตัวจะมี หกสองเก้า กับ เจ็ดสองเก้า นะคะ แล้วก็มี สองเก้าสอง ด้วยนะคะอ่ะมีเลขเบิ้ลเลขหามไหมสำหรับงวดนี้เลขออกวันอาทิตย์ด้วยนะคะ ทุกคนซึ่ง สอง ตัว สอง ตัวบนฟ้าแอดรัชนกมีโชคเขาให้เน้นๆเม็ดเดียว นั่นก็คือเลข สองเก้า นั่นเองอ่ะสองเก้า จะมาไหมสำหรับงวดนี้มาลุ้นไปด้วยกันเลยนะ ซึ่งสำหรับ สอง ตัวลงล่างแอดรัชนกเขาก็ให้เน้นๆเม็ดเดียว หนึ่งแปดแปดหนึ่ง สำหรับเลข สอง ตัวลงล่างอ่ะมาลุ้นกันสำหรับงวดนี้ว่าเลขของแอดรัชนกจะเข้าไหมนะคะ และตามมาติดๆที่ชุดตัวเลขของคุณเต้ยให้มานะคะ เป็นใบซองลับนั่นเอง สิบหก กรกฎาคมเด่นที่เลขศูนย์นะคะ สอง ตัวจะมี หกศูนย์ ศูนย์เจ็ด หมัดเดียว สี่หก สาม ตัวเน้นๆเม็ดเดียว นั่นก็คือเลข เก้าหกสอง นั่นเองสำหรับเลขของคุณเต้ยงวดนี้อ่ะมาลุ้นกันว่าเลขของคุณเต้ยจะเข้าไหมมาลุ้นและตื่นเต้นไปด้วยกันเลยสำหรับงวดนี้นะคะ ใกล้วันเข้ามาทุกทีหนูหายใจไม่ทั่วท้องค่ะ โอ้ยตายแล้วนะคะ และสำหรับใบนี้นะคะ ทุกคนเป็นเลขของแอดอนุวัฒน์นั่นเองนะแอดอนุวัฒน์ให้มาซึ่งสถิติเข้ามาแล้วสองงวดติดนะคะ สิบหก มิถุนายนให้เม็ดเดียวชุดลงล่าง ศูนย์สาม ปรากฏว่าเลขออก สามศูนย์ ต่อมา หนึ่ง กรกฎาคมให้ชุดลงล่างเน้นๆ หกหนึ่ง เลขก็ออก หนึ่งหกถือว่าเลขน้อยห่างนะคะ ทุกคนให้เม็ดเดียวนั่นเองนะ เข้ามาแล้วสองงวดติดเลขของแอดอนุวัฒน์อ่ะมาลุ้นกันสำหรับงวดที่สามเป็นข้อมูลที่มีอยู่จริงสำหรับใบนี้นะคะ สิบหก กรกฎาคมให้มา แต่ว่าสำหรับใบนี้เขาไม่ได้ให้ชุดลงล่างเป็นสามตัวบนฟ้านั่นเอง สิบหก กรกฎาคมแอดอนุวัฒน์ให้มาสามตัวจะมี สี่หนึ่งเจ็ด กับ หนึ่งหนึ่งเจ็ด นะคะ ทุกคนส่วนสองตัวเขาให้เน้นที่เลข หนึ่งเจ็ดเจ็ดหนึ่ง นั่นเองอ่ะมาลุ้นกันสำหรับงวดนี้ว่าเลขของแอดอนุวัฒน์จะเข้าอีกเป็นสามงวดติดไหมนะคะรวมไปถึงชุดตัวเลขใบนี้งวดที่แล้วหนึ่งกรกฎาคมให้ศูนย์ห้าเม็ดเดียวมาปรากฏว่าเลขก็ออกศูนย์ห้านะคะเป็นข้อมูลใหม่นะคะทุกคนซึ่งแอดมินเจอมางวดใหม่สิบหกกรกฎาคมก็เลยนำมาฝากเพื่อนๆเพราะเห็นว่าให้เม็ดเดียวศูนย์ห้านั่นเองสำหรับงวดใหม่ให้มาแล้วนะคะสองตัวเม็ดเดียวเน้นๆนั่นก็คือเลขหกหนึ่ง สามตัวจะมีสองหางด้วยกันนั่นก็คือเลขหกหกหนึ่งกับเจ็ดหกหนึ่งนั่นเองนะคะอ่ะหกหนึ่งหนึ่งหกจะมาไหมสำหรับงวดนี้มีหลายๆท่านให้เลขตัวเก่ามานั่นก็คือเลขหนึ่งหกนั่นเองแน่นอนสามตัวหกหกหนึ่งนี้ตรงกันเลยนะคะกับเลขของอาจารย์นอตตี้เดี๋ยวเลขของอาจารย์นอตตี้แอดมินก็นำมาเน้นย้ำในช่วงท้ายคลิปเช่นเดียวกันนะคะทุกคนอ่ะมาลุ้นกันจะเป็นยังไงสำหรับเลขใบนี้ก็ถือว่าเม็ดเดียวจริงๆหกหนึ่งนะคะและสำหรับข้อมูลใบนี้นะคะทุกคนเป็นเลขผู้ใหญ่ใจดีย้ำอีกครั้งว่าเป็นเลขผู้ใหญ่ใจดีแอดยศนั่นเองเป็นข้อมูลที่มีอยู่จริงงวดที่แล้วให้สามตัวหกศูนย์ห้า สองตัวลงล่างให้เม็ดเดียวหนึ่งหกหกหนึ่งเป็นข้อมูลใหม่นะคะแต่ว่าเป็นข้อมูลที่มีอยู่จริงงวดที่แล้วให้ตามนี้ซึ่งงวดใหม่เจ้าของข้อมูลแจ้งมาแล้วนะคะบอกว่าไม่ได้ลงให้แต่จะให้ตามชุดเดิมเลยนะคะซึ่งตัดสองกับสามออกนั่นก็คือตัดบรรทัดที่สองและบรรทัดที่สามออกนั่นเองหรือใครจะตามทั้งหมดก็ได้นะคะเจ้าของข้อมูลบอกว่าตัดสองกับสามออกก็คือบรรทัดที่สองและสามนั่นเองเพราะฉะนั้นยังคงเหลือเม็ดเดียวนั่นก็คือเลขศูนย์เจ็ดแปดคงเหลือหางเดียวนะคะทุกคนก็คือศูนย์เจ็ดแปดนั่นเองแต่ว่าชุดเต็มจะมีสามหางศูนย์ห้าแปด สองห้าแปดแล้วก็ศูนย์เจ็ดแปดนะคะเขาบอกว่าให้ซื้อเลขที่เหลือตัดบรรทัดที่สองกับบรรทัดที่สามออกอ่ะสรุปศูนย์เจ็ดแปดตัวเดียวนะคะและสำหรับหนึ่งหกหกหนึ่งก็ถือว่ามีหลายท่านให้ตัวนี้เช่นเดียวกันอาจารย์นอตตี้ก็ให้เน้นๆเม็ดเดียวหนึ่งหกหกหนึ่งใบนี้ก็มีเช่นเดียวกันแต่ว่าเขาให้ตามเลขที่เหลือสำหรับสามตัวนะคะอ่าเม็ดเดียวศูนย์เจ็ดแปดนั่นเองนะคะหนึ่งหกหกหนึ่งเพื่อนๆคนไหนชอบก็ตามได้คนไหนไม่ชอบก็สามารถผ่านได้เช่นเดียวกันนะคะทีนี้มาดูกันที่เลขของอาจารย์คมกันบ้างดีกว่าให้มางวดนี้ชุดเดียววัดใจเม็ดเดียวเน้นๆนั่นก็คือเลขหกแปดหนึ่งนั่นเองนะคะสองตัวตัดเล่นจะมีหกหนึ่ง แปดหนึ่งและแปดหกนะคะเป็นเลขของอาจารย์คมนั่นเองอ่ะมาลุ้นการหกแปดหนึ่ง หกหนึ่งแปดหรือจะเป็นแปดหนึ่งหกเราก็มาลุ้นและตื่นเต้นไปด้วยกันสำหรับงวดนี้เลขของอาจารย์คมจะเข้าไหมก็ถือว่าให้เม็ดเดียวเช่นเดียวกันนะคะและสำหรับใบนี้เป็นเลขของอาจารย์นอตตี้งวดที่แล้วให้สามตัวศูนย์หกห้าเลขออกหกศูนย์ห้าเข้าสามตัวเลยนะคะซึ่งสำหรับงวดใหม่อาจารย์นอตตี้ให้มาสิบหกกรกฎาคมมีหนึ่งห้ หก ห้า หก หก เม็ดเดียวก็คือ หก หนึ่ง นั่นเอง สามตัว ห้า หนึ่ง หก และ หนึ่ง หก หก นั่นเองนะคะทุกคน ห้า หนึ่ง หก และ หนึ่ง หก หก เน้นๆ หก หนึ่ง มาลุ้นกันสำหรับงวดนี้ว่าเลขเดิมจะมาไหมนะคะและสำหรับข้อมูลใบนี้เป็นเลขของแอดพายตาเทพให้มา สิบหก กรกฎาคมนะคะจะมี ห้า สอง หนึ่ง สี่ เน้นๆ สองหางนี้นะคะเน้นเป็นพิเศษก็คือเลข หนึ่ง สี่ สามตัวเม็ดเดียวของแอดพายตาเทพนั่นก็คือเลข ศูนย์ หนึ่ง สี่ อ่ะมาลุ้นกันสำหรับเลข ห้า สอง กับ หนึ่ง สี่ จะมาไหมสำหรับงวดนี้ หนึ่ง สี่ ก็ถือว่าตรงกันเลยกับเลขสูตรตารางของแอดเป็นแพนพารวยแอดเป็นแพนพารวยให้มาสู่ตารางก็มี หนึ่ง สี่ เช่นเดียวกันนะคะทีนี้มาดูกันที่เลขวิ่งสงขลากันบ้างดีกว่าเลขวิ่งสงขลาให้มางวดนี้ สิบหก กรกฎาคมวิ่ง หนึ่ง เม็ดเดียวเน้นๆ หนึ่ง นั่นเองนะอ่ะเลขหนึ่งจะมาไหมมาลุ้นไปด้วยกันเลยนะคะรวมไปถึงใบนี้นะคะทุกคน สิบหก กรกฎาคมนะคะให้มา สาม ตัวเม็ดเดียว หนึ่ง เก้า หก ตัดเล่น สอง ตัวจะมี หนึ่ง หก หนึ่ง เก้า และ หก เก้า นะคะเน้นๆ หนึ่ง เก้า นั่นเองแล้วก็เน้นรองลงมา เก้า หก อ่ะสำหรับใบนี้จะมาไหมงวดนี้มาลุ้นไปด้วยกันเลยใบนี้ก็ให้ หนึ่ง หก มาเช่นเดียวกันนะคะทีนี้เรามาดูกันที่เลขของแอดพฤหัสนะคะทุกคนนำมาเน้นย้ำกันอีกทีหนึ่งซึ่งสามตัวเข้ามาแล้วสองงวดนั่นเองนะคะไม่ว่าจะเป็น เจ็ด แปด สอง แปด เจ็ด สอง นะคะทุกคนแล้วก็งวดที่แล้วให้ หก ห้า ศูนย์ เลขออก หก ศูนย์ ห้า และสำหรับงวดใหม่ สิบหก กรกฎาคมเลขของเขาจะมีตามนี้เลยนะคะทุกคนมีแปดหางตามภาพนี้เลยนะคะมาลุ้นกันนะคะว่าเลขแปดหางของแอดพฤหัสจะเข้าอีกเป็นสามงวดติดไม้งวดนี้มาลุ้นไปด้วยกันเลยนะคะและสำหรับใบนี้เป็นเลขของแอดซังคนขี้ตั๋วนำมาเน้นย้ำกันอีกทีหนึ่งเนื่องจากว่างวดที่แล้วให้เน้นๆเม็ดเดียวหกศูนย์ห้าปรากฏว่าเลขก็ออกหกศูนย์ห้างวดที่แล้วแอดมินก็นำมาฝากไม่ว่าจะเป็นแอดซังคนขี้ตั๋วหรือจะเป็นเลขสามตัวของแอดพฤหัสใบเขียวแอดมินก็นำมาฝากนะคะนำมาเน้นย้ำกันอีกทีนึงแอดสั่งคนขี้ตั๋วให้มา สิบหก กรกฎาคมนะคะเพื่อจะเข้าสามตัวอีกนั่นเองนะคะงวดนี้ให้เน้นๆเม็ดเดียว สอง เจ็ด หนึ่ง นั่นเองย้ำอีกครั้ง สอง เจ็ด หนึ่ง นะคะสองตัวเน้นๆนะคะสองตัวบนฟ้าเน้นๆหนึ่ง เจ็ด กับ เจ็ด หนึ่ง นั่นเองอ่ะมาลุ้นกันแอดสั่งคนขี้ตั๋วจะเข้าอีกเป็นสองงวดติดไหมนะคะและสำหรับเลขฝันนะคะทุกคนเลขฝันงวดนี้ สิบหก กรกฎาคมเลขฝันสามหางจะมี สอง ห้า สอง เก้า และ ศูนย์ แปด นั่นเองเลขพิเศษ สาม หก อ่ะมาลุ้นกันว่าเลขฝันจะเข้าไหมรวมไปถึงใบสรุปเลขนะคะทุกคนสรุปเลขงวดนี้ สิบหก กรกฎาคมนะคะเลขจะมี หนึ่ง เก้า ศูนย์ หก เจ็ด หนึ่ง หนึ่ง ห้า เจ็ด สี่ และเลขหนึ่ง หกนั่นเองนะคะอ่ะมาลุ้นกันจะเป็นยังไงสำหรับงวดนี้ซึ่งทั้งหมดนี้นำมาแบ่งปันเพื่อนๆเพื่อให้เป็นแนวทางในการประกอบการตัดสินใจ ส่วนการตัดสินใจนั้นขึ้นอยู่กับทุกท่าน ขอให้ทุกท่านโชคดีมีชัย เฮงเฮงรวยรวยปังปังฟาดฟาดไปด้วยกันเลยนะ ให้สอบผ่านกันทั้งห้องเลย หลังจากประกาศผลสอบแล้วนะคะ ทุกคนหยุด สองถึงสาม วันนะคะ แล้วเราค่อยมาเจอกันในเทอมหน้านั่นเองนะคะสำหรับวันพรุ่งนี้ ขอให้ท่านร่ำรวยกันทั่วหน้า ขอให้มาดั่งตัวที่ใจหวัง ขอให้เงินไหลมาเต็มกำลัง ขอให้ปังมีแต่สุขพ้นทุกเถินสาธุค่ะ ให้พี่น้องเฮ่งเฮ่งมั่นหมาน สุขุสุคนเด้อค่ะเด้อ
You make me feel so.